เคยไหมครับ ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าไม่ควรทำ แต่สุดท้ายก็ทำ ทั้งที่มีเหตุผลร้อยแปดว่ามันไม่คุ้ม แต่หัวใจกลับบอกว่า เอาวะ ลองดู เรารู้ว่ากินดึกไม่ดี รู้ว่านอนดึกพรุ่งนี้จะตื่นสาย รู้ว่าคนนี้ไม่เหมาะ รู้ว่าการเถียงตอนโกรธมีแต่พัง แต่สุดท้ายเราก็ยังเลือกตามความรู้สึกอยู่ดี คำถามคือ มนุษย์เราโง่ไหม อ่อนแอไหม หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นธรรมชาติของสมองมนุษย์ 1. สมองมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้เหตุผลเป็นหลัก ถ้าจะเล่าให้เห็นภาพง่ายที่สุด สมองมนุษย์มีเหมือนคนอยู่สองคนในหัว คนแรก สมองอารมณ์ emotional brain ทำงานเร็วมาก ตัดสินใจจากความรู้สึก ชอบความพอใจทันที กลัว เสียใจ โกรธ รัก หลง ได้ง่าย คนที่สอง สมองเหตุผล rational brain ทำงานช้ากว่า วิเคราะห์ เปรียบเทียบ มองผลระยะยาว ใช้พลังงานเยอะ ปัญหาคือ สมองอารมณ์เกิดก่อนและทำงานไวกว่าเสมอ ในอดีต มนุษย์ต้องเอาชีวิตรอด เห็นเสือก็ต้องหนีทันที ถ้ามัวคิดว่า เสือวิ่งเร็วแค่ไหนนาก็คงไม่รอดมาถึงรุ่นเรา เพราะงั้น สมองอารมณ์เลยถูกออกแบบให้แซงหน้าเหตุผลเสมอ 2. เหตุผลมักถูกใช้เพื่ออธิบาย ไม่ใช่ตัดสินใจ อันนี้เจ็บแต่จริงนะครับ หลายครั้งเราตัดสินใจไปแล้วด้วยอารมณ์ แล้วค่อยเอาเหตุผลมารองรับทีหลัง เช่น อยากซื้อ ก็มันจำเป็น อยากด่า ก็เขาสมควรโดน อยากกลับไปคบ ก็เขาก็ไม่ได้เลวขนาดนั้น อยากลาออก ก็ที่นี่ไม่มีอนาคต เหตุผลในกรณีแบบนี้ไม่ใช่คนขับรถ แต่เป็นผู้โดยสารที่นั่งอธิบายเส้นทางย้อนหลัง
3. อารมณ์ทำให้โลกดูจริงกว่าเหตุผล เคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เรากำลังโกรธ โลกทั้งใบจะดูโหดร้ายขึ้นทันที เวลารัก โลกจะสดใส เวลาเศร้า ทุกอย่างดูมืดมน นั่นเพราะอารมณ์คือฟิลเตอร์ของความจริง เหตุผลบอกว่า คนนี้พูดแรงเพราะเครียด แต่อารมณ์บอกว่า เขาไม่เคารพฉัน และอารมณ์มักชนะ เพราะมันรู้สึกจริงมากกว่า 4. ทำไมเราถึงเชื่อความรู้สึกของตัวเองนัก เหตุผลหนึ่งคือ อารมณ์มันเป็นของเรา มันไม่ได้มาจากหนังสือ ไม่ได้มาจากใครสอน แต่มันเกิดขึ้นในตัวเรา มนุษย์จึงมักคิดว่า ฉันรู้สึกแบบนี้ แสดงว่ามันต้องมีเหตุผล ทั้งที่จริง ความรู้สึกไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันเป็นแค่สัญญาณเท่านั้น 5. อารมณ์แรงเท่ากับเหตุผลอ่อน มีงานวิจัยด้านจิตวิทยามากมายที่พบว่า เมื่ออารมณ์พุ่งสูง สมองส่วนเหตุผลจะทำงานได้น้อยลงทันที พูดง่ายๆ คือ ยิ่งโกรธ ยิ่งคิดไม่ออก ยิ่งกลัว ยิ่งตัดสินใจพลาด ยิ่งหลง ยิ่งมองไม่เห็นความจริง เพราะสมองใช้พลังงานจำกัด ถ้าอารมณ์กินไปเยอะ เหตุผลก็แทบไม่เหลือที่ยืน
6. ทำไมเรารู้ทั้งรู้แต่ก็ยังทำ อันนี้หลายคนโทษตัวเองว่าอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ เหตุผลรู้ แต่อารมณ์อยาก และอารมณ์ต้องการตอนนี้ เหตุผลมองอนาคต สมองมนุษย์ไม่ถนัดรอ โดยเฉพาะเมื่อมีความสุขอยู่ตรงหน้า 7. โซเชียลมีเดียเท่ากับสนามเล่นของอารมณ์ เหตุผลต้องใช้เวลา แต่อารมณ์ใช้แค่เสี้ยววินาที ข่าวที่ทำให้โกรธ คลิปที่ทำให้กลัว โพสต์ที่ทำให้สะใจ ทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นอารมณ์ ไม่ใช่เหตุผล เพราะอารมณ์เท่ากับแชร์ เหตุผลเท่ากับเลื่อนผ่าน 8. อารมณ์ไม่ใช่ศัตรู แต่อย่าให้มันเป็นหัวหน้า ตรงนี้สำคัญมากครับ บทความนี้ไม่ได้บอกว่าอย่าเชื่ออารมณ์ แต่กำลังบอกว่าอย่าให้อารมณ์เป็นคนตัดสินใจแทนเหตุผล อารมณ์มีหน้าที่บอกความต้องการ เหตุผลมีหน้าที่เลือกวิธี ถ้าอารมณ์ขับรถ เหตุผลควรเป็น GPS ไม่ใช่นั่งหลับอยู่เบาะหลัง 9. วิธีอยู่กับอารมณ์โดยไม่ตกเป็นเหยื่อมัน 1. หยุดก่อนตัดสินใจ แค่หยุด 10 วินาที สมองเหตุผลจะเริ่มกลับมา 2. ตั้งคำถามง่ายๆ ฉันรู้สึกอะไร สิ่งนี้คือความรู้สึกหรือข้อเท็จจริง อีก1 เดือนฉันจะคิดแบบนี้ไหม 3. อย่าตัดสินใจตอนอารมณ์พีค เรื่องใหญ่ๆ อย่าตัดสินใจตอนโกรธ รัก เศร้า หรือกลัวสุดขีด 4. แยกความรู้สึกออกจากการกระทำ รู้สึกได้แต่ไม่จำเป็นต้องทำตามทุกอย่าง
สุดท้ายแล้ว เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร ถ้าคุณเคยตัดสินใจพลาด เคยเชื่ออารมณ์ เคยย้อนกลับไปเจ็บซ้ำ คุณไม่ได้แย่ คุณแค่เป็นมนุษย์ปกติ การเข้าใจว่าอารมณ์มักชนะเหตุผล ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อรู้ทันมันให้เร็วขึ้นในครั้งต่อไป ชีวิตไม่ได้ต้องการคนที่คิดถูกทุกครั้ง แต่มันต้องการคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไร และไม่ปล่อยให้ความรู้สึกลากไปทุกทาง ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่า รู้นะ แต่ใจมันไปแล้ว ยิ้มให้ตัวเองนิดหนึ่ง แล้วบอกว่า โอเค วันนี้อารมณ์ชนะ แต่วันหน้าฉันจะฟังเหตุผลให้ดังขึ้นอีกนิด แค่นั้นก็ถือว่าคุณโตขึ้นทางใจแล้วครับ สุดท้ายแล้วคนเรามักไม่ได้ตัดสินใจผิดเพราะไม่รู้ แต่เพราะอารมณ์มันดังเกินกว่าเหตุผลจะพูดได้ทัน อารมณ์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันไม่ควรเป็นคนตัดสินใจแทนเรา ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่า รู้นะ แต่ใจมันไปแล้ว ขอแค่หยุดคิดสักนิด ให้เหตุผลมีโอกาสพูดบ้าง ชีวิตจะพลาดน้อยลงกว่าที่เคย ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องนี้ไว้ เราจะคุยกันเรื่องจิตวิทยาแบบเข้าใจง่าย ใกล้ตัว และไม่โทษตัวเอง ขอบคุณที่ฟังจนจบ ดูแลหัวใจตัวเองให้ดี แล้วพบกันคลิปหน้าครับ